สวัสดีครับนานานักตกปลานะครับ และผู้ใหญ่ในวงการตกปลานะครับ และก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็พบกับน้าต้องเท่าชิงหลิว ชาแนลนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามายัง บ่อบ้านยอดห้วยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือน ผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็มาบ้านยอดห้วยนะครับ ก็ได้ยี่สกน้อยไปสามตัวนะครับ วันนี้ก็เลยมาซ้ำนะครับ วันนั้นปลาสวายขาดไปด้วยนะครับ ก็เลยจะมาแก้มือนะ ก็มารับชมกันครับว่าวันนี้นะครับน้าต้องเท่าชิงหลิว ชาแนลนะครับ จะได้ปลาจากหมายนี้ไปอีก จะได้ปลาสวายไหมหรือว่าปลาสวายจะเข้ามากินเหยื่อเราอีกไหมนะครับ ก็รอชมรอลุ้นกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ ครับมาชม กันเลยครับ วันนี้ตกปั้นเม็ดนะครับ ตกเป็น balance แตะนะครับ balance แตะ สาย main สองจุดห้า สายหน้า สองจุดห้า เลยนะครับวันนี้ ปลาตะเพียน ใส่นั่นแหละเมื่อนั่นหลายหลาย อู้หลุด ลูกปลาพันปลา ลูกปลาพันปลา
Oh my god.
เว้ยนี่ก็เอากันละ ครับ ให้ตัวละขอบคุณมากครับ ผมเป็นเอาคันเบ็ดมาให้
บริการขั้นเบ็ดก่อน
ครับ ลงตรงแด ฮะลงตรงแด
เดี๋ยวเรา เมื่อมาสอนขั้นเอาบ่ไหวไหม
อ๋อ
มันนิดหน่อยมันหลายไหม
เอาผมเอาให้เกตกุ้งมา บอกว่าตัง เทียบให้ผมเนี่ย ลองดูมันจะเข่าป่ะ ครับเมื่อสักครู่นะครับก็ คุณน้านะครับ เอฟ ซี ในช่องเรานะครับในช่องเท่าชิงหลิวนะครับก็เอาคัน ชิงหลิวไม้ไผ่นะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไป ทดลองนะครับ แต่ว่าวันไหนยังไม่รู้ครับโอ้ไซส์นี้อีกแล้ว นะครับปลาไซส์ปล่อยครับ ปล่อยไปครับ ครับผมก็จะปั้นเหยื่อประมาณนี้นะครับ ปั้นนวดนิ่มประมาณนี้นะครับ ทั้งหน้าก็น่าจะมีฝูงปลานิลเล็กนะครับ เต็มเลยครับ ทั้งหน้านะครับ แต่ตอนนี้เหยื่อลงไปก็กินทันทีนะครับ เหยื่อลงไปก็ลาก มันสับไม่ติดแล้วตัวมันเล็ก มาตื่นมาเต้นเต ยังวะ ยังว่าเข้ามาใกล้คือ ตีเอาขันเบ็ดทีนะนะ ไหวเด้ออย่าให้จมบุ๊บเด้อ จมบุ๊บแล้วเจ้าอดอดเลยล่ะ มาเป็นเฉลยผมเลยล่ะ ให้แต่คันเบ็ดได้ป่ะให้ปลาเด้ มาให้ปลาเด้ให้แต่ให้แต่คันเบ็ดเด้เฉลยอะ คันเบ็ดตกน้ำนะครับตอนนี้เห็นแต่ด้ำนะครับ วุบอีกแล้ว มันก็จะรอฟังละ ก็ไปไกลดอก เราก็เก็บลูกปลาพันปลาต่อไปครับ พูดน่ะไปหาหน้าเพิ่นพูดนั่งอยู่พูดอ่ะ ที่ครับ อยู่มันควงมาจ้ะเนี่ย ปานิน ตะเพียน นะ ยาเจ้าก็ได้ปลาตะเพียนมา แล้วก็เก็บลูกปลาพันปลาต่อไป ครับลองตกร้อยดูครับ มันจะเป็นยังไง ตกลอยเลยทุ่นเลยบอตั้งบัดที่นี่ ร้อยคักร้อยเนี่ย มันถือป่าสวยแล้วเด้ เอาไปทางไหนบัดที่นี่เอา ไปทางไหนเอา เอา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  โอ้โหมันมีไซส์อยู่ด้วยล่ะ โอ้เป็นยี่สกด้วยล่ะ แต่พอทุนมาลงไปเทีย โอ้ยหลุด หยุดลาย ปะทู ทูปะทู
อะไรมาสองตัว
อ่าสวิงก็ได้ ไม่ได้ตักกับปลานี้ได้ตักกับปลายี่สุก ย่ามันหลุดอีก ตักหายไปเคลื่อน เมื่อน หน้านั่นแล้วตักไอ้แค่หมดนะ <laughs> ตักหายไปในสวิงไปเลย นี่จะสุกเข้าดีได้ไหมเนี่ย สุกเข้าลายตัวแล้ว ที่เบิ้งจะเข้าของพ่อของเพียง <laughs> เข้าเยอะปานินเซ่ เข้าเยอะปานินเซ่เนาะ ปลาเยซูอะ หรือว่าเป็นหลายเป็นหลายอะ ปลา เอาเหยื่อมาปั้น <laughs> เข้าเหยื่อปลานินเลยไหมปลายี่สุกแม่ แสดงว่ามันมันมันเริ่มห่าวแล้ว เบ็ดเบ็ดที่แบบไม่นั่นที่ คือบอตะปาเตเบ็ดเบ็ดเบ็ดยังอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> เจ้าของเบ็ดปัดแลน ว่าวันเป็นลม ว่าเป็นจิลม เบ็ดยังอยู่คือเก่าอยู่ มันกลับมาอีกแล้ว ถือว่ามันเป็นไส้เดือน อุ้ย ลูกปลาพันปลา เพื่อ เล็กแค่แบบที่นี่
Oh my god.
มาเรื่อยๆแล้วแค่นี้ ดูเหยื่อก้อนยังไม่เบิดเยอะ เหยื่อก้อนหนึ่งยังไม่เบิดเยอะ มันเอาไปแล้วอีกตัวนึง เนี่ยเพิ่นเห็นเฮาเพิ่นไปว่าโอ้โหตัวบักใหญ่เพิ่นว่า กลับไปเติบโตเด้อ โดดน้ำตูมไป ไป ไป ลากไปอีกอีก ลากไป ลากไปอีก ลากไปลากไป เอาเอา
น้ำนี่แม่ ขามันไหล
เฮ็ดบาปไม่หลายเต้ มีแล้วทำนี่เตี้ย เห็นว่าปลาตะเพียนกันกินขี้เดียนนะ เจ้าออกไก่ผม จะเพี้ยนไหม แล้วที่เกล็ดข้างเนี่ยเอ้า เกล็ดเกล็ดปลาอะไรอ่ะ เกล็ดปลายี่สกมีข้างนึงอ่ะ ทำไมไม่เอาปลายี่สกมาด้วยล่ะ เอามาแต่ปลาตะเพียน ทำไมไม่เอามาทั้งสองตัว เกล็ดปลายี่สกมาน้ำ เสียได้นะเพิ่ง สูงแล้ว
มันแม่นบ่ล่ะพ่อแฮงขึ้นแฮงขึ้นจากโทรศัพท์เจ้านี่ ปิดก่อน
ปลาหน่อยมันหลาย ปั๊บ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 กับเจีย ขนาดเบ็ดเบอร์เจ็ดก็ยังกินกันไปได้ เบ็ดเบอร์แปดแล้วก็ยังกินกันไปได้อีกก็ แต่ว่าตัวดีก็เก้าน้อยนึง ได้ขนาดนี้ก็ยังพอได้อยู่เนาะ ยังพอมีเนื้อมีหนังให้กินเนี่ย นี่หกเฮดเนี่ย ตัวนี้เจ็ด ตัวแปดเฮดตัวนี้แปดเฮด ซุปกลมใจใส่มาบางกิน โอ้ยยี่สุกแล้วมันตัวน้อย สร้อย <laughs> สร้อยป่าแล้ว อ้าวป่าไปอยู่ฟังพูดไปได้ เป็นได้ฟังพูดน่ะ เอ้า เอ้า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 
อย่างวันแพ้ได้ได้ดีแต่มันขาหน่อย
เท
โอ้
เทใส่เกียร์ เกียร์ไว้จะกิน
ตัดหัวออกเอาแพ้เข้าไปในขั้นดีๆมาเนี่ยเหยียบเฮ็ดแดดเดียว
ครับ
บ่ายมาเนี่ยตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ย
น้ำเขาย่ำน้ำปลาวะ
ซุ้มบักหินก้อนใหญ่แล้ว ย่านมันอาละวาดมันมายามค่ำเนาะมานอนอยู่เลาะนี่เนาะโรงเรียนเลาะหลังโรงเรียนไปนี่
แม่น ช้างป่าหลาย
เห็นอยู่ อืม จ้างมันบ่ไป
นี่ไงเรียบร้อย มัน
เสียดายยี่สุกตัวนั้นแล้ว จะเป็นปลานินซีพีนี่กลืนไปแล้วเนี่ย กลืนเบ็ดเข้าไปเลย เฟีย เฟียแล้ว อมแล้ว
ยังรู้ว่าอมโบ <laughs> รู้ได้จังได
พอมันอมปุ๊บทุนมันที่ถอนปะ มันอมเยียเข้าไปแล้ว อันนี้เราก็ค่อยๆเบิ่งเอา
ใน YouTube อ่ะ
นี่แหละในประสบการณ์เขานี่แหละเขาเบิ่งนี่แหละ
มันก็เบิ่งอยู่เนี่ยว่าเจ้าจะดึงตอนใดนี่ ก็ยังเบิ่งอยู่ว่าโอ้เจ้าสิดึงตอนไหนมันคือยึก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 
บางคนเขาบางคนเขาก็ ลงข้อสองข้อเขาก็เซ็ต วัดเลยแต่ว่ามันโอกาสติดมันหน่อย
งาน อ่า
ผมเอาชัวร์ไง บางคนเขาว่าเล่นยากมัน เพราะกันกับเราเล่นคันเขาเล่นสปิวละ เกาะลูกตาอยู่เลย เกาะลูกตาอยู่เลย ถ้าเขาไปซื้อปลากินห้าสิบบาท ในตลาด มันก็บ่คุ้มแล้ว อันนี้โอ้ยถึงได้ นั่งเล่นถึงได้
ตั้งตังมาพักผ่อนน้ำ ปลามันบ่ใหญ่มันขึ้นเรื่อยๆแล้ว มันเบิดบ่เป็นแล้ว
ยังบอกว่าถามผมไม่ได้ดอกเพราะว่า บ่แม่น สายนั้นเด้ผมสายเสพเด้
เจ้า ตั้งแต่มันจันทร์ถึงมันศุกร์อะเพิ่นมา
แต่ว่าปลาอย่างเอาแต่ว่าปลาอย่างเอา
ปลาวันจันทร์ละ
แต่ว่าปลาอย่างเอาแต่ว่าปลาอย่างเอา
โอ้คือสง สงสีใหญ่แต่ละ
แต่ว่าแปลงปลาอย่างเอา
ไปสวบ
ปลาพุทธเพี้ยนใหญ่ป่ะผมว่า
แต่ว่าปลาอย่างเอา แต่ว่าปลาอย่างเอาบ่เป็นสวายอีกที
ฮะ
บ่เป็นสวายอีกที
บกขึ้นใหญ่เติบด้วยนะ
ครับใหญ่เติบอยู่
โอ้โอ้โอ้แล่น
โอ้ตัวตัวตัว
เอาอยู่บ่
สบายสบาย
ได้
ครับผมสวัสดีครับบอยอดห้อยนะครับปล่อยเซฟแล้วนะครับ
อยู่
บ่ายสองโมงนะครับวันอาทิตย์นะครับ
ไล่สดไว้ไล่สดไว้ คนที่ได้เข้า
กับติวนะครับ
คนที่ได้มา
จะเปิดกล้องดู
คอยเปิดกล้องปะจะเบิ่งดู
มันแดงมาตรงกลาง
เปิดอยู่เลย
เอาไม่ขึ้นนะครับ
แดง
โอ้แสดงว่าเราพูดอะปล่อยเซฟอะ เอาไม่ขึ้นนะครับใหญ่นะครับใหญ่ครับ
เอาเอา
เก่งเสือบอยู่ด้วยคุณเล่นสติวเอาปลา
เนี่ย
ปล่อยเซฟเลย
ไม่ธรรมดาเลยนะ อ๋อแล้วฮะอุ้ยสุดยอดนะ
โอ้ใหญ่นะครับเอาไม่ไหวนะครับเอาไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้
เอา
เอาอยู่บ่เอาบ่
บ่อยอดห้อยคันละห้าสิบบาทนะครับเปิดทุกวัน
เฮ้ย
หมายหมายว่างนะครับก็ขอเชิญนะครับ ดูนะครับ เอาไม่ขึ้นครับตัวนี้
อยู่บ่เนาะ
ควันควัน
คุณว่าปลาอะไรคุณว่าปลาอะไร
มันแล่นเข้าโขดหินเด้อ
ตรงนี้คนเห็นหรอครับ
อืม
ใจเย็น
คุณเมื่อยแล้วกันเนาะ
สี่โลไปผม
คนเมื่อยละ
ไอผมเล่นปลานวลไอ้นวลจันทร์เนาะ
ก็เล่นปลาสวาย
บัวนวลจันทร์สี่โลสบายบัวแห้งปะนี่หรอก
สบายขึ้นแล้วว่า
นวลจันทร์สี่โลวะ เจ้าจะเบิ้งรถเจ้าที่ได้อุ้มละดะตัวเนี่ย ดูนะครับ เอาไม่ขึ้นเลยนะครับ เช่นอย่างน้องครับเนี่ย
อู้
ผู้เฒ่า
ไงเลยอะไรนี่
เท่าชิงหลิว
เจ้าชิงหลิวครับอัดไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ปล่อยเซฟสามครั้ง
เจ้าชิงหลิวอ่ะ
เนี่ยรถจันยังวะ โอ้เล่น
ไป
ไปแล้วไป
เก่งเลย
แล้ว
แล้ว
โอ้ย
ปล่อยไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว
ระวังเด้อย่าปล่อยไปคักหลาย
ปล่อยเซฟไปแล้วครับปล่อยเซฟ
ปล่อยไปไกลแล้ว
จะเอาไปอยู่เด้
เอาไม่อยู่นะครับ วันนี้ขึ้นหลายตัวนะครับบ้าใหญ่
มันกินนิ่มเนี่ย
กินเบาๆนะครับ
ปล่อยไปคัก
ป๋ามันมาแล้ว ป๋าเอ้ยมันมาแล้ว
โอ้ยข่อยไปใส่เงี้ยวข่อยว่า
มาซอยลูกน้องเนี่ย
ผู้เท่าชิงหลิวนะครับตอนนี้อัดยังไม่ขึ้นนะครับผ่านไป สองนาทีนะครับ เซฟของเท่าไหร่ เซฟนี่ไม่มีของมาโอ้สุดลอกแล้ว
สุดแล้วอย่าปล่อยไปคักหลาย
สุดไป
สุดแล้วครับ
ฮะ
สุด
สุดแล้วครับ
ยังนะ
แล้ว
สุดแล้วเตี๋ย
ครับ
ห้องยางห้องยาง
โอ้ย ปล่อยไปกระดอกกระเดี้ย
เฟ้าเฟ้า
เบิ่งเพิ่นเอาขึ้นมาเลยเนี่ย
สุดแล้ว
สุดแล้ว
เซียนผู้เฒ่าชิงหลิวนะครับเอาปลาขึ้นยังไม่ได้เลยครับสามนาทีแล้วนะครับ
สุดแล้วโอ้ตาย มาแล้วมาแล้ว โอ้ยไม่หลุดเตี๋ย
เสียหัวสักเลยติ
มันหลุดแล้วเตี๋ย
ไว้เสียบด้วย
โอ้ปหลุดปหลุดปหลุด
ฮะ
ไว้เสียบด้วยมันหนักข้างใน
ออกขวาตัวนึง
โอ้นวลจันทร์ยังวะว่าเสียบเลย
เป็นศูนย์จุดสามครับ ไอ้เป็นศูนย์จุดห้าครับเนี่ย
ตัวนะครับเริ่มจะยอมแล้วนะครับ
ปลายังละปลามันจันติ
หมายว่างก็ขอเชิญนะครับบ่อยห้วยนะครับ
ให้เราตักให้
ห้าสิบบาท
ไปไปอันนั้นมา
ก็จะตักก็สิ
เจ้ามีป่ะ
ว้าวไม่จะยังว่ามันตกปลา นิดหน่อย แต่สั้นปลาก็ไม่เอามา
เดี๋ยวก่อนให้มันยอมดีๆก่อน มันยังไม่ยอมเลยเนี่ยมันก๊อกสองแล้วเนี่ย
ยังไม่ยอมนะครับยังไม่ยอมนะครับ
ก๊อกสองแล้วไปก๊อกสองแล้วเนี่ย พูดละพูดแล้วก๊อกสอง
ไปไงเขายังไม่ได้
คนน่ะสิตกน้ำ
ต้องปล่อยอ่ะ
เปียกมาฮอดพี่แล้ว เข้าตะลิ่งละแต่มาลี
ใจเย็นใจเย็น
ครับก็ได้ครับ
มันทับมันไม่ได้ตอนนี้ มันมีก๊อกสองไง
ปล่อยไปตามสายลมและแสงแดดกัน
นี่ก๊อกแรกยัง ก๊อกแรกโผล่ขึ้นมาบล็อกเดียวนึงเนาะ
ยอมแล้วนะ นี่นะผู้เฒ่า สามคนเอาช่วยกันบ่ได้ขึ้นบ่ได้ ไปคุ้มของมันนะ
ว่าแต่ผู้เฒ่าสมัยก่อนว่าพ่อนี่หาแหอย่างเดียว
เหียว่า
เหี้ยว่าเลยไหม
ว่าผู้เฒ่าเก่า
มาดูกันต่อนะครับ ผู้เฒ่าจิงหลิวนะครับ ปลาขึ้นยังไม่ได้นะครับ
ขนาดของผมตัวน้อยๆก็หัวสักตัวนี้
เปิดทุกวันนะครับบ่อยศห้วยละห้าสิบบาทนะครับ วันนี้ปลาใหญ่ก็ขึ้น
บอกแล้วว่ามันวนไปวนมาอยู่ ผมว่าแล้วมันที่เขา โอ้ยเซฟอีกแล้ว เอ้ย เซฟหมดเส้นแล้วครับ เซฟหมดเส้นแล้วปู ช่วยหลานแน่ปู
เฮียนะวาดเลย
นำเอาปลาขึ้นยังไม่ได้นะครับ หนักนะครับตัวนี้
ก็สวิงเขาเจ้ามี
อย่ากดลายลูกอย่ากดลาย อย่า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 ลูกอย่า ไม่ต้องกดไม่ต้องกดไม่ต้องกดใจเย็นลูกใจเย็น
เย็นก็เสียวอยู่เลยเนาะเย็นก็ได้ ยอมแล้ว
สองห้าอยู่ครับเย็นศูนย์จุดสองห้า
ดูรถยังครับ ไว้มันไหลมันก็ โอ้โหครับดูตัวครับ ตอนนี้ขึ้นยังไม่ได้ครับสามนาทีผ่านไปนะครับยอมแล้วครับยอมแล้ว
ตักแล้วไม่ต้องยกนะตักแล้ว
ตักเลยครับตักเลย
เดี๋ยว แช่ไว้ก็ได้แช่ไว้ก็ได้ แช่ไว้ก็ได้ เดี๋ยวมันที่ออกฟอกสอง แต่ว่ามันที่เข่าสวิงได้บ่ นั่นดิ
โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ พันเด้อพันเด้อครับ
ตักแล้วลากขึ้นเลยนะ พอมันเข่าหัวเข่าแล้วลากขึ้นเลย
คอยล่าง
ไหนแล้วครับ
หัวเข่าแล้วลากขึ้นเลยนะ อ่ะผมปล่อยแล้วลากขึ้นเลย
มาครับมา
ลากเลย
โอเคครับ
โอเคครับเว้ย
เกือบไม่รอดครับเกือบ พลาดไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว ครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับก็ถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ของเราแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผลประกอบการก็มีปลาจันใหญ่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ปลายี่สกนะครับ ไซส์แว้น ก็สี่ห้าตัวนะครับ แล้วก็ปลานิลเราก็จะเอาไปทำกินนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับท่านใด ท่านผู้ชมท่านใดที่ชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าต้องเท่าชิงนิวชาแนลนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ น้าต้องเท่าชิงหลิวนะครับพร้อมทีมงานนะครับ ก็ขอ ลาท่านผู้ชมไว้ในเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันอีกคลิปหน้าครับ